พบกับเจ้า D-Max ตัวแรงนะฮะ โทโบปาก 44 นะครับ ตัวแสบหลังถนนเลยฮะคันนี้ สำหรับภายนอกนะครับ ตัวรถได้ทำการสาดสีใหม่เป็นสีฟ้านะครับ จากอู่แจ็ค CJ Auto Paint เพิ่มเติมกันด้วยฝากระโปรงหน้านะ เป็นคาร์บอนไฟเบอร์จากอากานะ และยังไม่พอแค่นั้นครับ ในด้านหลังได้เสริมด้วย X Bar นะฮะ จาก Iron Bar เข้าไปอีกด้วย ต่อด้วยสเต็ปของเครื่องยนต์นะครับ เครื่องยนต์เป็นรหัส 4JK นะฮะ 2,500 cc ได้ทำการเปลี่ยนโทโบใหม่ครับ เป็นโทโบ 3,000 นะครับ สำหรับภายในนะครับ ก็ยัดของซิ่งเข้าไปแบบเต็มเหนียวเลยทีเดียว พวงมาลัยนั้นเป็นของนาดี้ก้านยก ประกอบด้วยคอพวงมาลัยจาก Work Bell เพิ่มเติมด้วยวัดบูทหน้าน้ำมันนะฮะ จากออโตมิเตอร์พร้อมเกวัดดิฟฟี่นะฮะมาแบบครบชุด ส่วนของเบาะนั่งนั้นเป็นของบายนะรุ่นวอลก้า ล้อที่เลือกใช้นะเป็นลายสวยๆนะฮะ เป็นล้อลาย CE 28นะฮะ ขอบ 18 นิ้ว รัดด้วยยางโยโกฮาม่านะฮะ เนียวว่า AD08 นะครับ สำหรับเพื่อนๆที่ชื่นชอบในเจ้า D-Max คันนี้ฮะ ก็อย่าลืมติดตามมันได้ในนิตยสารเลดทักนะครับผม